ก็ หลายๆคนก็ น่าจะไปเล่นน้ำกันเนาะน่าน่าจะไปเล่นน้ำวันนี้น่าจะเป็นวันส่งท้ายแหละ นะคะสำหรับอาจารย์ไอติมก็น่าจะรอวันไหลอะไรอย่างเงี้ย เออ สงกรานต์ก็ไม่ได้เล่นน้ำเลยนะคะ รวยมากประสัน อ่ะเริ่มนะคะทุกคนค่ะเริ่มเลยนะคะ ทุกคนเข้ากลุ่มกันนะ ทุกคนค่ะเข้ากลุ่มกันนะคะใครคลิกได้บ้าง ใครคลิกได้กดหนึ่งใครคลิกไม่ได้กดสอง ใครคลิกได้กดหนึ่งใครคลิกไม่ได้กดสองนะคะเข้ากลุ่มกันไปนะคะพรุ่งนี้มีรัฐบาลไทยนะคะคุณคุณผู้ชมนะเออ พรุ่งนี้มีรัฐบาลไทยนะจุดธูปรัฐบาลไทยอุ้ยเลขเจ็ดเรามาละ ไหนมีมีใครซื้อเลขอะไรบ้างคุณผู้ชม เลขห้าจริงๆด้วยคุณผู้ชม เลขห้าเรามาจริงๆด้วยนะเนี่ยเจ็ดห้า เพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างแล้วก็ พิมพ์เลขหนึ่งเลยหกร้อยคนดูแล้วนะครับวันนี้ หลายๆคนก็หลายๆคนก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ออกไปแบบเล่นน้ำสงกรานต์กันเนาะหลายๆคนก็รอรอในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็อาจจะอดเปรี้ยวไปกินหวานสักนิดนึงนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะเป็นวันที่เป็นวันยิ่งใหญ่ของเราก็ได้นะคะบางคนอาจจะถูกรางวัลที่สองที่สามที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะรอรับสายคุณน็อต lottery พลัสก็เป็นได้นะคะเออ สองใบสามใบอะไรก็ว่ากันไปนะฮะเชื่อว่าแฟนเพจอาจารย์ไอติมเรือนนาคาจะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งแน่นอน ใครที่คิดว่ามีแนวโน้มหรือว่าอยากจะถูกรางวัลที่หนึ่งพิมพ์ว่า รวย ใครที่คิดว่าพรุ่งนี้ตัวเองจะถูกรางวัลที่หนึ่งหรือว่าจะอาจจะถูกหวยพิมพ์ว่ารวยเลยเจ็ดร้อยคนดูแล้วเชื่อว่า แตะ หนึ่งพัน คนแน่นอนสำหรับการดูไลฟ์สดในรอบนี้นะฮะอ่ะเริ่มเลยทุกคนฮะอ่าลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มนาคีกันทุกคนแบ่งปันสลับแนวทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยฮานอยหวยหุ้นนะฮะรวมไปถึงรัฐบาลไทยด้วยนะฮะเราจะมาแบ่งปันกันโดยเฉพาะฮานอยทุกคนใครที่ชอบเล่นฮานอยนะ ไปเอาเลขสั่งล็อกกันได้เลยนะฮะเมื่อวานสามตัวแตกเจ็ดห้าแปดมีคนถูกไปแล้วห้าแสนกว่าบาทนะฮะ เออมีคนถูกไปแล้วห้าแสนกว่าบาทจะโอนมาให้อาจารย์ไอติมประมาณ สองหมื่น บาทอาจารย์ไอติมบอกว่าไม่เอานะฮะให้คุณไปทำบุญที่วัดได้เลยขอบคุณมากๆสำหรับความปรารถนาดีหลายๆคนนะฮะถูกประมาณ สองหมื่น สามหมื่น เมื่อวานนี้นะฮะ อาจะโอนมาให้เป็นค่าน้ำจิตน้ำจิตน้ำใจนะคะ สามพัน ห้าพัน นะคะขอปฏิเสธไว้ก่อนเลยนะคะเพราะว่า ขออนุญาตไม่รับนะคะแต่ถ้าเป็นบุญเป็นอะไรต่างๆแล้วขออนุญาตแบ่งปันกันบอกบุญกันไปนะคะเราจะสร้างในส่วนของรูปธาตุหรือว่าเป็นวัตถุมงคลเป็นอะไรต่างๆนะคะหรือว่าที่อาจารย์ไอติมทำอยู่ก็คือจะเป็นหนังสือสวดมนต์ที่เราจะไปถวายวัดนะคะแล้วก็สนับสนุนในส่วนของสถานการศึกษาด้วยนะคะตอนนี้ก็คือส่งมาแล้วนะคะจากโรงพิมพ์ทั้งหมดสามร้อยเล่มด้วยกันเราคาดการณ์ว่าเราจะทำบุญทั้งหมดเนี่ยนะคะในการสร้างถวาย หนังสือสวดมนต์เนี่ยทั้งหมดเนี่ย สองพัน เล่มนะฮะ สองพัน เล่มนะฮะก็คือจะเกิดขึ้นจาก ปัจจัยหลายๆคนที่ส่งมาร่วมกันนะฮะแต่ถ้าถูกหวยแล้วอยากจะให้ ไอติมได้ไปซื้อ กาแฟกาแฟกินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะขอปฏิเสธในการไม่รับนะฮะไม่รับเลยนะฮะก็เป็นดวงของคุณคุณก็เอาไว้ใช้เองไปทำบุญเองก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เราจะมีข่าวดีกันแน่นอนนะฮะอุ้ยเจ็ดห้าจริงๆด้วยพรุ่งนี้เด่นห้า นะฮะเจ็ดห้าเด่นห้าแปดร้อยคนดูแล้วเชื่อว่าจะทะยานถึง หนึ่งพัน คนดูอย่างแน่นอนขอบุญบารมีขององค์พญานาคนะฮะ เปิดโชคให้เรานะฮะเข้าสู่ปีใหม่ไทยแล้วศักราชใหม่นะฮะ เทศกาลสงกรานต์ก็ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยนะฮะเป็นเทศกาลปีใหม่ไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราเข้าสู่ปีใหม่ไทยแล้วดังนั้นก็คืออะไรที่มันติดขัดไปในปีที่ผ่านมานะฮะเออเราก็หมดทุกข์หมดโศกกันไปแล้วนะฮะปีนี้เราจะมีแต่ความปังความโชคดีทั้งหมดทั้งมวลเราจะเกิดโภคทรัพย์ทั้งปวงนะฮะโดยเฉพาะหวย หวยไทยในวันพรุ่งนี้เราจะเกิดเป็นทรัพย์นะฮะแล้วก็เงินหมื่นเงินแสนจะเข้าสู่บัญชีเราอย่างแน่นอนอาเพิ่มเพื่อนลิงด้านล่างเข้ากลุ่มกันทุกคนค่ะแบ่งปันกันในกลุ่มนะฮะสำหรับรัฐบาลไทยสำหรับรัฐบาลลาวรัฐบาลฮานอยรัฐบาลหวยหุ้นต่างๆนะฮะเราก็จะมาแบ่งปันกันในกลุ่มนะ เจ็ดห้าจริงๆด้วย อันนี้คือไม่ได้โมนะให้เลขห้าไปละ ให้เลขห้าไปละ เออหรือว่าเราจะตีเป็นเลขหนึ่งวะ หนึ่งห้าหรือเปล่าหรือยังไง ทุกคนตัวเลขแรกเนี่ยเป็นเลขหนึ่งหรือเลขเลขเลขเจ็ดทุกคนลองคอมเมนต์สิ แต่ไอติมคิดว่ามันเป็นเลขหนึ่งนะ ไอติมคิดว่าเป็นเลขหนึ่งนะทุกคน หนึ่งร้อยบาทตอนนี้ไวๆ คนละหนึ่งร้อยบาทนะฮะเอาไว้แทง ไทยกันเร็วๆทุกคนนะฮะเดี๋ยวช่วงท้ายขออนุญาตเปิด สายด่วนสั่งล็อกรัฐบาลไทยให้กับคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่ง หนึ่งพันคนคุณผู้ชมช่วยเชียร์หน่อย อีกยี่สิบเอ็ดคนสุดท้ายตอนนี้ไวๆเลยอีกหนึ่งอีกยี่สิบเอ็ดคนสุดท้ายรับหนึ่งร้อยบาทเป็นขวัญถุงไวๆนะฮะเออไปอุดหนุนเขาด้วยนะฮะหนึ่งร้อยบาทที่ไปอุดหนุนเขานะเอออีกสิบเก้าคนอีกสิบเจ็ดคนคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เลยลิงก์ด้านล่าง standby ให้กับคุณได้เข้ากลุ่มและ standby ในการแจกขวัญถุงให้กับคุณอยู่อีกหนึ่งร้อยบาทตอนนี้เลยใครที่คลิกไม่ได้กดพิมพ์เลขหนึ่งไว้เลยคุณผู้ชม แอดมินไม่ตอบนะครับอ่าไม่เป็นไรนะฮะรอตามคิวสักแป๊บสักสักแป๊บหนึ่งนะฮะสักแป๊บเดียวนะฮะอ่ะอีกสิบคนสุดท้ายทุกคนอีกสิบคนสุดท้ายเก้าคนเก้าคนสุดท้ายใบๆเลย จริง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 นะฮะธูปเจ็ด ห้าสี่หนึ่งห้าสี่ เจ็ดห้าสี่หนึ่งห้าสี่ซึ่งมันตรงไหมมันก็ตรงเพราะไอติมให้เลขห้า เห็นไหมไอติมให้เลขห้าไอติมเคาะที่ห้าสามห้าสองและห้าเก้าหนึ่งห้าสามและหนึ่งห้าเก้าเอาไปซื้อเลยไม่รู้ว่าซื้อทันไหมสำหรับหนึ่งห้าเก้านะ ไม่รู้ว่าซื้อทันหรือเปล่านะฮะเจ้ามืออั้นหมดแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่เราก็ต้องเช็ควัดดวงกันไป วัดดวงกันไปนะฮะหนึ่งห้าเก้ากับหนึ่งห้าสาม ห้าสองห้าสามและห้าเก้าเคาะที่ห้าไม่มีห้า เดี๋ยวเราท้าปลาร้ากันอีกรอบหนึ่งเอาไหม ถ้าไม่มีห้าเราท้าปลาร้ากันอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามั่นใจมากนะฮะเออ อ่าล่ำลากันไปนะทุกคนนะฮะขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีของเราเป็นวันแห่งการรับทรัพย์รับโชคกันนะฮะ เล่นน้ำสงกรานต์แล้วสาดน้ำให้กับเพื่อนแล้วรดน้ำดำหัวให้กับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะคะอ่า ส่งน้ำพระแล้วนะฮะอัญเชิญพระรัตนตรัยแล้วนะคะสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของเราแล้วเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้คือคำตอบ พรุ่งนี้คือผลลัพธ์ที่เรา ได้กระทำคุณงามความดีในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะส่งน้ำพระก็ส่งแล้วนะคะ รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่บุพการีบุพการีครูบาอาจารย์ก็ทำแล้วทุกสิ่งทุกอย่างดีงามแล้วพรุ่งนี้รอรับทรัพย์อย่างเดียวขอให้ทุกคนโชคดีใครที่พิมพ์ไว้แล้วรอน้องแอดมินตอบดึงเข้ากลุ่มกันสวัสดีค่ะ